สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันจันทร์ที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีสองห้าหกเจ็ดราคาทองคำปรับตัวขึ้นค่ะรับความหวังที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงสองครั้งในปีนี้ครั้งแรกในการประชุมเดือนกันยายนและครั้งที่สองเดือนธันวาคมหลังสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล พี ซี อี บ่งชี้เงินเฟ้อชะลอตัวลงจะเป็นปัจจัยหนุนให้ธนาคารกลางสหรัฐเฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยภาพรวมราคาทองในประเทศสัปดาห์ที่ผ่านมารักษาระดับจากสัปดาห์ก่อนหน้าระหว่างสัปดาห์มีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ สี่หมื่นสองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ สี่หมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำเงินบาทสัปดาห์ที่ผ่านมาเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบหกจุดหกสอง ถึง สามสิบหกจุดเก้าหก บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ภาพรวมราคาทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมาเคลื่อนไหวผันผวนช่วงเช้าวันพฤหัสบดีปรับตัวลงหลุดระดับ สองพันสามร้อย ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ลงมาช่วงบ่ายฟื้นตัวกลับขึ้นเหนือระดับ สองพันสามร้อย ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์โดยราคาทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมาเคลื่อนไหวตามสกุลเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ผันผวนตามรายงานตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐท่ามกลางการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยสิบห้า ดอลลาร์และ สองพันสามร้อย ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สองพันสองร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ และ สองพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สองพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันจันทร์ที่หนึ่งกรกฎาคมปีสองห้าหกเจ็ดอ้างอิงราคาของวันเสาร์นะคะและก็เป็นราคาของวันอาทิตย์และก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สี่หมื่นสี่ร้อย บาทขาย สี่หมื่นห้าร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สามหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ขาย สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำซึ่งเป็นราคาประจำวันเสาร์นะคะแล้วก็เป็นราคาของวันอาทิตย์แล้วก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะแม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะและในทุกวันนะคะแม่ออมสินก็มานำเสนอนะคะข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและรายงานราคาทองในทุกวันยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ